ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทกุลุงมหาด้วยครับเด้อมื้อนี้อาจสิ มี มิติใหม่ครับเพราะว่าปกติสิเห็นผมถือกล้องผู้เดียวครับ บ่เห็นผมแต่ว่ามื้อนี้เป็นมิติใหม่เพราะว่ามี มีไอ้ หมู่เพิ่นมาเล่นน้ำครับ ก็ถือว่าหมู่เนี่ยแหละครับแต่เพิ่น เอ่อเพิ่นอยากมากางเต็นท์นี่ครับกางเต็นท์ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศ อากาศก็ดีอยู่ครับยังบ่ทันถึงยังบ่ทันเข้ายามร้อนปานใดถ้ากางเต็นท์ก็สิมีลมมีหยังยามคืนมีหมอกมีหยังอากาศดีครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี่มันสิ อยู่ในช่วงเดือน มีเดือนครับก็สิมีแสงสว่างเนี่ย พอดีครับพอดีนั่งยามคืนพอดีนั่งแบบ กินลมบ่ต้องเปิดไฟนะครับลองลอยมันขึ้นนี่ก็ได้ ยังบ่ทันเก็บอยู่ครับ ไปอ่ะ ที่นี่ไปหาหมอเพิ่นครับเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดให้กินอยู่เพิ่นยังกินสู้ กันกินอยู่ครับ ครับอันนี้เป็น กำลังหนึ่งหมกหนูครับคือสิกำลังสุกแล้วล่ะหนูคุกมื้อคืนนี่ครับพอดีมื้อคืนนี้ได้หนูตัวนึง หมอหมอเพิ่นก็เลยมา เฮ็ด ให้กินครับเพิ่นหมกครับ เดี๋ยวมันสุกแล้วจังเบิ่งหน้าตามันสิเป็นจังได
โอ้ถ่ายวิดีโอป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอเพิ่นกำลังเฮ็ดให้กินครับ
<laughs>
หมอเพิ่น กับคนบ้านเฮาไปแหละครับแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สุพรรณแม่นบ่ครับ
สุพรรณครับครับสุพรรณครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่สุพรรณเพิ่นมา เล่นน้ำมากางเต็นท์มาพักมาเช่าน้ำครับแต่ว่ากำลังเฮ็ดอาหาร อาหารก็หลายอย่าง
มาดื่มด่ำบรรยากาศอ่าสวนลุงมหาครับบรรยากาศดีครับ อ่าตอนนี้กำลังทอดปลาด้วยครับ
แล้วทอดปลา
เออ เพื่ออยากกินปลามากินเด้อ
แล้วก็สิ ด้านน้ำครับนี่ใช่ล่ะวัตถุดิบ อ่านี่นี่นี่
นี่วัตถุดิบจากสวน
ตำบักถั่วครับ มื้อนี้สิมีตำบักถั่วพร้อมยามมื้อเช้า มะเขือกับซอกพวกนี้พริกพวกนี้ บ่ได้ฉีดยาเด้อครับเด้อบักถั่ว กินแบบสำบายใจครับหอมกับ อันนี้หอมแบงครับรู้สึกว่าหัวใหญ่อยู่ กินครับ ฝากด้วยนะครับเด้อผู้ใดมีโอกาส ได้เข้ามาช่อง ของผมครับวิถีชนบทลุงมหากับฝากนะครับฝากกด ซับสไครบ์อันนี้ซี่โครงหมูครับ มัน เต็มขึ้นนี่ครับ แต่ว่ายังถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเอาไปเออเดี๋ยวจะไปย่างจักหน่อยมันก็
เดี๋ยวมาทอดมาทอดอุ่นกันเลย
กินได้ครับ มาทอดบ่โอเค
ทอดอุ่นนะ
มันแบบเหี่ยวเพิ่นแบบบริษัทอีก อันนี้ปลาครับ เบิ่งครับ ปลา
หาเนี่ยมี
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่าผมว่าตัวนี้น้อยอย่างซี่แหละครับไม่ต้องกินเรากินเบิดก้างว่ากรอบ ป่าในสระแหละครับบ่ได้บ่ได้ให้เกลี่ยอาหารมัน
<laughs> โอ้ยแบบนี้แหละแซ่บครับ
เลี้ยงแบบประหยัด กรอบกินทั้งตัว
ปลาสดๆ
สดๆจากสระ
หว่านแหมื้อเช้าเนาะ นี่เหลือตัวใหญ่ตัวสุดท้าย
ทอดไปดิ
รอ
บ่ เออโอเค เออครับมกมกหนูนี่ก็ผมว่าสุกแล้วล่ะครับหนึ่งมันก็ประมาณสัก สามสิบนาทีที่สิสุกแล้วครับ เข้าไปเบื้องหน้าตามันครับจะกินหรือเปล่า นี่ก็มาเอ้ยเอ๋ เสียงกระหกเลยเด้อครับเด้อ
สุกหรือเปล่าครับ
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว โอ้
อู้หอมห่วยๆเลย
<laughs> เราลองชิมฝีมือได้มันนี่
เบื้องหน้าเบื้องตา อืม
โอ้หอม
อืมโอ้ยคักครับ รสคักตัวนี้ มกหนูครับหนูพุก ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกพักนึงครับตอนพลละครับตอนกินแซ่บๆพลละครับผม ตอนนี้ สักพักนึงก็ไม่ยอมนะครับแบตผมสิเบิร์ด เข้ามา ครับตอนนี้ก็พี่ละครับมาตั้ง วงเข่าวงหยังอยู่พี่ละครับนี่หมกหนูนะครับเด้อ หมอออกจากใบตองหมดเนาะ
วางใบตองเลยครับ วางทับเลย
นี่เนาะใบตองนี่เนาะ
นั่นละ
นี่เนาะ
โอ้ เป็นตาแซ่บเถอะวะ เรียงก่อนเรียงก่อน งานหลายได้มันนี่
อืมลายานโอเคครับอันนี้ สองหมก ว่าเกือบบ่ได้เมื่อคืนนี่
เกือบบ่ได้กิน
แสดงว่าแสดงว่ามีอันลาบปากอยู่ บ่แม่นบุญปากหรอกลาบปาก ครับ หน้าตา ตา สีซิมพร้อมเลยครับซิม
จะเป็นจังไดเด้อ
นี่ต้นหนูครับ อันนี้หัวหอม
ชิมเบิ่งเอา
อ่า ครับ
เค็มอยู่บ่
อ๋อ หวานมะเขือเทศ
อ๋อบ่
บ่เผ็ด นิดนึงเผ็ดขอทา
ได้การอยู่บ่ ได้อยู่บ่กินข้าวได้อยู่บ่
ขอทาขอทา
นี่ครับ
อืมแซ่บ
ไปกินข้าวกันครับ
ครับผมเมื่อนี้ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าจังค่อยว่ากันใหม่ ก็ สิได้ปิดคลิปมากินข้าวครับมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อแซ่บๆครับนี่อย่างแน่อะไรนี่ไรบางสักกัน
อ่าอ่า
ทอดปลา ทอดปลาอันนี้ปลาทอดปลาตะเพียนหน่อยครับปลานิ่นนะครับ
กรอบกรอบ
อันนี้ ทอดหมู
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูนี่หมกหนูพุกครับ อันนี้ ตำบักหุ่งอ่าบ่แม่น
ตำถั่ว
ตำทั่ว ไก่ครับโอเคน่ากินครับ มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันครับ
ของหวาน
ดังนั้นผู้ใดที่ได้มีโอกาสเข้ามากับฝากอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อฝากกดติดตาม ช่องวิถีชนบทลุงมหาครับ ถ้าผู้ใดมี อยากแวะมาเล่นมาเที่ยวมา พักน้ำกะยินดีครับ แต่ว่ากสิบ่ใครสมบูรณ์เท่าใดครับแต่ซ้ำนี้แหละครับคันมากก็ได้สิก็ได้กินซ้ำนี้แหละครับ
ตามสไตล์บ้านทุ่ง
ที่นี่ก็ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ โอ้